ตอนนี้นะคะรถกำลังเคลื่อนเนาะเรา ขายของเสร็จจากตลาดนะคะ เสร็จแล้วจาก ตลาดของเราเนาะช่วงบ่ายเราจะไปวัดค่ะเอาซองไป ให้เนาะมี วัดตามชนบทนะคะ เอาซองมาฝากเนาะเป็นคนที่รู้จักกัน มาสี่ซองก็เอาไม่เยอะหรอกเศรษฐกิจไม่ดีแล้วขอมาสี่ซองก็เลยไปให้เลยญาติญาติๆนี่แหละค่ะ เอาไปเนาะมีแม่สวย มีคุณยายคำพันธ์แล้วก็มีน้องชายอุดิเซอร์วิสเนาะ แล้วซองของวรดาก็มีเพื่อนๆในตลาดนะคะ ร่วมกันนิดหน่อยนะคะ น้อยเยอะมากเราก็ต้องไปส่งเพราะเรารับของท่านมาแล้วเนาะกำลังออกไปกับพี่สาวค่ะพี่สว่างนะคะ สายบุญสองสาวนะคะ ตอนนี้รถตั้งหน้าไปทาง ธนาคารกสิกรไทยนะคะ อยู่ชนบทนะคะ เราไปด้วยใจรักนะคะ ตอนนี้เรากำลังออกไปเนาะไปสองสาววัยสว่างนะคะ <laughs> ไปแล้วค่ะกำลังมุ่งหน้าออกไป ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย2 โมงพอดี เดี๋ยวกลับมาเราจะเข้าถนนผ้าคามเนาะ จะไปดูว่าวันนี้จะมีอะไรคึกคักคึกคักไหม หลายวันแล้วฝนตกไม่มีอะไรคึกคักเลย มีแต่อึกอักอึกอักหอบของวิ่งหนีฝน วันนี้รู้สึกเทวายของส่งนะคะ ของเสียดำแต่ก่อนอยู่ในตลาดสมเกียรติเดียวกันละค่ะ กับวรดาออกมาอยู่ด้านนอกขายดีมากนะคะ คนก็แล้วเห็นป้ายโกรมันบักใหญ่ข้างหน้าเลยนะคะ โกรเอ้าเจ้าคือบ่บอก
ฮะ
เรียนบอกขอกันลืมข้าว
นี่จะยูเทิร์น
เวลารีเทิร์น ผ่านนาแกน้อยไม่ใช่ไหมพี่สว่างโอ้ยไม่ใช่หรือใช่อยู่เนาะ
แม่นแม่นผ่านนักแกน้อย
เออผ่านนาแกน้อยเนาะก็เลยไปทะลุวัด หลวงปู่ลีเนาะเออใช่ใช่ผ่าน อันนั้นก่อนผ่านอะไรเนอะเรือนจำใหม่เนาะ ใช่ใช่ผ่านเรือนจำใหม่ลงทางที่วรดา ผ่านชุมชนนะตอนนี้ออกมาอยู่ข้างนอกนะคะ นี่ค่ะเห็นไหม ฝั่งขวาเห็นไหมคะอุ้ยอึกกระทึกเลยนะคะ เห็นไหมคะ ใหญ่ใหญ่วรดาหมุนกล้องไม่ได้ค่ะเพราะว่าขับรถคนเดียว นี่เห็นไหมสวยค่ะสวย ใหญ่มีที่พักมีหอพัก ของข้าราชการเต็มเลย มีป้ายนะคะ เยอะแยะเลยทะลุทะลุ ทะลุไปเลยนะคะ นะคะนี่บ้านดงมะไฟนะคะเนี่ยอันนี้ก็รถเจ้านั้นน่ะวิ่งนี่ สิริวัฒน์ วรดาทำบุญด้วยใจอันที่งดงามตั้งใจทำเด้อพี่น้อง ถึงจะเงินไม่เยอะแต่ก็ตั้งใจมา ไปแบบเดียวๆ ไปกับเพื่อนไม่เยอะ เพราะว่าเวลาเราน้อย เวลาเราก็มีแต่ภาคบ่าย ขายของ
ไปซ้ายหรือไปขวา
ตรงค่ะ ตรงแล้วเราจะไปเลี้ยวซ้ายนิดนึง ออกไปดงขวางเลยนะ
ถ้าดงขวางก็แยกนี่เหรอมา
โน่ แยกนู่นดงขวาง
โอ้ ข้างหน้า แยกนู่นข้างหน้า
ดงขวางไปอีก เราจะแยกไปดงขวาง มันอยู่ตรงกลางไป เคยมาหลายรอบอยู่ บ้านของ
แยกดงขวาง
เออ บ้านของน้องคนนั้นเขาตรงไป ที่เรามางานแต่งงานเขาหลายรอบ วันนี้นะคะ จะไปอีกหมู่บ้านที่สามนะคะ ที่มานี้นะคะ นี่ อันนี้เป็นบ้านดงมะไฟนะคะ ต่อไปก็เป็นบ้านดงขวาง แต่เรายังไม่ถึงดงขวางนะคะ เราจะอยู่บ้านดงมะไฟนี่ค่ะ อันนี้กำลังทำร่องเนาะ นี่แหละค่ะ ตามชนบทนะคะ แล้วก็จะดันด้นไป โอ้โห I forget not looking ตายเลย ตายเลย ไม่ได้มอง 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 I not looking I forget นี่สะพาน ไอ้น้องคนนั้นมันบอกนี่สะพาน นี่ อันนี้เขาก็มาทำเป็นร้านอาหารป่ะ หรือร้านกาแฟ อาหารกาแฟรีสอร์ท เออ เห็นไหม ขายและให้เช่า มาเป็นร้านอาหาร ไอ้นั่นเดี๋ยวมันขี่รถไปแล้วบอกนะ มันเดินไป นี่วัด มาแล้วนะคะ มาถึงวัดนะคะ มันยังอยู่ในบ้านของดงมะไฟนะคะ แต่เรียกว่าวัดป่าเนาะ ต่อไปข้างหน้าเราเห็นไหมคะ เป็นป้ายบ้านดงขวางเนาะ โอ้ย ดงหลวง ดงหลวง แต่เราจะไม่ถึงดงหลวง เราจะถึงดงขวางก่อนนะคะ แต่ตอนนี้เรามาวัดนี้นะคะ นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ เรามาวัดนี้นะคะ
สำนักสงฆ์
เยอะเนาะ ตามวัดเล็กๆ น้อยๆ เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แต่ก่อนตัวนี้เรียกว่าเป็นป่าช้า แต่ก่อนเนี่ยรกมากเลยนะคะ แถวนี้เห็นไหม อันนี้แต่ก่อนยังทอดยังวัดที่แบบว่ายังไม่เจริญเนาะ ก็มีศรัทธามาเห็นไหมคะ สาธุ พระเยอะมากเลยเนาะ โอ้โห ไปจอดนี่ก็ได้ตู้
ส่องโคเดี๋ยวสิส่องให้
เออ ก็ยังสิส่อง
ไทยเอิ้นโค
อ๋อ สาธุเด้อ มื้อนี้ก็มาโม้บุญเนาะ มาโม้บุญพระป่าน้อยนำน้องชายเด้อ อยู่วัดอีหยังวะ
ไอ้สำนักสงฆ์ประชาพัฒนา
ประชาพัฒนาเด้อ ก็มีแม่สวย ยายคำพันธ์ มีวรดา มีช่างดินโอ ดินเซอร์วิสเนาะ แล้วก็มีพี่สว่างนะคะ แล้วก็อันเพื่อนค่ะ เพื่อนในตลาดเนาะ มารวมกันเลย สาธุ เอามาโมบุญโมทานนำกันเราเด้อค่ะเด้อ พี่น้องเด้อ
บุญกุศลนำกันเด้อ สุขคน
ทุกคนเด้อค่ะเด้อ นี่เด้อ อ่ะน้องเอ้ย
สาธุ ร่ำรวยโชคหมาน
จ้า สาธุ
ให้ใหญ่ๆ ยาวๆ สา
เงินนะ
เอามีบ่
อ่ะน้องเอ้ย
ครับ
จ้ะ โอเค
นั่นแล้วก็ยังว่าอยู่
สละเอื้อยเด้มาเด้อ
อันนี้ก็สายบุญเพิ่นมาจากในเมืองเด้อ ร้านผ้าคาม ร้านขายกับข้าว
วรดาผ้าคาม
ครับ วรดาผ้าคาม เพิ่นมาเฮ็ดบุญร่วมผ้าป่านำกันครั้งนี้
วรดาผ้าคามกับแม่สวยสกลนคร
ครับ ทีมงาน
ฝากซองมาเนาะ
เพิ่นก็บ่ได้ปะบ่ได้ถิ่ม บ่ เออ อย่าญาติกันได ไปลูกไป ไปนี่ นี่ ไป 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 ไปลูกไป
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสะวา สะตะวัสสา จะ อายุ จะ ชีวะสิทธิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต อะยัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังฆเม สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะ สัตถานะ โส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะ ปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนัง สุปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ ขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงมารดาบิดาครูอาจารย์ ทางลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทางเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด
สาธุ
ปิดซะหน่อย จะตอบขาวๆ ลูก อันนี้ภายในศาลาใหญ่นะคะ นี่นะคะ มาเมื่อกี้ก็ทำพิธีถวายซองถวายอะไรเรียบร้อย เดี๋ยวจะไปขอถ่ายข้างนอกนะคะ ข้างนอกวัดให้ดูเด้อ พ่อแม่พี่น้อง งามงาม โอ้ อันนี้น้ำ ผู้คนก็เอามานะคะเนาะ นี่เนาะ อันนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยววรดาจะพาท่านมาชมบารมีนะคะ บารมีเนี่ยค่ะ ดูพระ พระเยอะแยะ อันนี้เป็นเต็นท์ของโรงทาน พรุ่งนี้เป็นงานนะคะ วันนี้เป็นวันรวมเตรียมงานเนาะค่ะ มีพระเยอะแยะ อันนี้ก็เป็นรถแห่ โอ้ย อยากมาแห่เด้พรุ่งนี้นะ อันนี้เป็นที่รับบริจาคเนาะ อันนี้นะคะ อธิษฐานให้ได้เงินได้หลายเนี่ยเด้อ
ได้เงินได้หลายบ่
เออ อยากได้แต่เงินเด้อเดี๋ยวนี้ จ้ะ อันนี้ก็น้องชายนะคะ ช่างตัดผู้ดูแลเนี่ยค่ะ เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวค่อยพาพ่อแม่พี่น้องมาชมบารมีเด้อ นี่พระเยอะแยะเลย สาธุ
นี่เป็นสำนักสงฆ์ ยังไม่ได้เป็นวัด
จะเป็นสำนักสงฆ์เนาะ โอ้ย สำนักสงฆ์ อันนี้ก็โอเค นี่ค่ะ เดี๋ยวให้พ่อแม่พี่น้องชมบารมีนะคะเนาะ ท่านใดอยากเข้ามาชมมาเด้อ ช่องวรดาผ้าคามนะคะ มาให้ท่านดูนะคะนะ บริเวณนะคะเนาะ มีมากมายหลากหลาย สาธุบุญคนใดที่ได้ทำมาในครั้งนี้ บุญท่านใดที่ได้มาชมก็ค่ะ ให้ได้บุญร่วมกันเด้อค่ะ ทุกคน คนทุกท่านเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พระเยอะแยะมา นี่ค่ะ อันนี้ทางเข้านะคะ ทางเข้าวัดนี่มีพระพุทธรูปเยอะแยะเลยเนาะ เดี๋ยวขอเข้ามาโรงครัวนะคะ ป้าโรงครัวขึ้น สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ มาเยี่ยมโรงครัวเนาะ ป้าโรงครัววัดเด้อค่ะเด้อ อันนี้นี่ค่ะ อุดมสมบูรณ์ใหญ่กว้างใหญ่จ้ะ เดี๋ยวจะพาท่านเข้าไปในศาลาอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามานะคะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชม ทุกท่านที่เข้ามานี่ก็ได้บุญร่วมกันนะคะสา